ไม่เอา
ไปเดี๋ยวที่พาไปข้ามฝั่งไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ต้องมาจับมือเลยยังโกรธอยู่นะเนี่ย
เอาแล้วงานเข้าตอนนี้เมียผมงอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราผมขอไปง้อเธอก่อนแล้วกัน สวัสดีครับพบกับผมชายทนและฟ้าลดานะครับในผัวเมียไม่ตีกันนะครับ
นี่คือเปิดกันตรงนี้เหรอเธอ
เปิดเลยวันนี้รีบด้วย
โอ้
ตั้งใจจะพาเธอไปเที่ยวไปล่องเรือ
ฮะ ฮะ ไปล่องเรือ
ใช่
ไปที่ไหนอ่ะ
ล่องเรือก็ต้องแม่น้ำนี่จะไปในคลองลาดพร้าวปะล่ะ
ไปตรงไหน
ไปเจ้าพระยาสิ
อุ้ยไฮโซ คือวันนี้รู้แค่ว่าจะพาไปเที่ยวแต่ไม่คิดว่าจะพาไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ โอเคไปเร็วๆหน่อยเขารีบ
โอเค วันนี้จะไปล่องเรือตายแล้วต้องสวยขนาดไหนคะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวไป
โอ้วันนี้จัดเต็มจังอะ
อ๋อแน่นอนวันนี้คุณสามีจะพาไปร่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยา มันก็ต้องเต็มเบอร์นี้ละจ้า ที่นี่เหรอตัว ทำไมวัดอ่ะ มาล่องเรือเขามาวัดกันเหรอ
ก็ที่นี่แหละเขาให้มาจอดรถใครจะรถขึ้นเรือไปได้ล่ะ อ่ะ นี่แหละเดี๋ยวเขาจะพาตัวเองไปล่องเรือตรงนี้
หรอตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่ ใช่ก็นี่ไงเรือ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาผิดตรงไหน
โอ้ยไม่เอา เขานึกว่าตัวเองอ่ะจะพาไปแบบล่องเรือแบบวันฟูคุยที่แบบลำใหญ่ๆแล้วก็แบบดินเนอร์ใต้แสงเทียนอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเคยไปมาแล้วแต่อันนี้แปลกใหม่กว่า
โอ้ ไม่เอา
ไปเดี๋ยวที่พาไปข้ามฝั่งไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนที่จะพาไปดู สิ่งที่เธอชอบแน่นอน
รอบเกาะเกร็ดค่ะ ไปชมบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวเกาะเกร็ดนะคะ ไม่ต้องมาจับมือเลยยังโกรธอยู่นะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วงานเข้า ตอนนี้เมียผมงอนไปแล้วนะครับ เพราะว่าบอกเธอว่าจะพามาล่องเรือ แต่ไม่คิดว่าเป็นเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แต่เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะพาเธอไปเนี่ยจะเป็น Infinity Unplug Bar นะครับ เป็นร้านแบบทำกาแฟดริปกาแฟสดให้เรากิน เดี๋ยวเราผมขอไปง้อเธอก่อนแล้วกัน ไป
โอ้ยร้อนเนี่ยถึงยังเนี่ย
นี่ไงถึงแล้วเนี่ย นี่
สวยจังเลยลมลื่นมาก
ใช้ได้ไหมบรรยากาศ หายโกรธไหม
ไม่ยังไม่หายโกรธโอ้ย
ครับและตอนนี้เราสองคนนะครับก็อยู่กันที่ Infinity Unplug Bar นะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับกาแฟดริปนะครับ
ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่รักกาแฟอย่างมากซึ่งที่เนี่ยเรา
ใช่
จะไปดูมาคร่าวๆเมื่อกี้นะครับ การทำกาแฟดริปของเขาเนี่ยจะไม่ใช้เครื่องที่เป็นไฟฟ้าเลย
อ่า
อย่างชื่อร้านคือ
ใช่
Unplug นะครับ
แล้วก็ที่นี่ก็คือจะแบบมีมุมให้ถ่ายรูปแบบเก๋ๆเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะมุมนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นมุมใหม่ล่าสุดของที่นี่เลยก็คือเป็นมุมแคมปิ้งนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นเทรนด์ในตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ตัวหายโกรธกันหรือยัง
ยังค่ะ ตอนนี้คือหิวมากหิวมากๆมากๆไปหาของกินมาให้เมียเดี๋ยวนี้เลย
งั้นก็ต้องลอง ชิมรสชาติของกาแฟดริปที่นี่แล้วกัน เดี๋ยวขอสั่งสักเมนูหนึ่งมาให้แล้วกันนะ โอเค
ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้เมนูสำหรับการง้อเมียแล้วนะครับ เป็นกาแฟดริป จากประเทศบ้านเกิดผมเองเอธิโอเปียนะครับ ไปเอาไปง้อเธอกัน อ่ะได้แล้วครับที่รัก กาแฟดริป สดๆด้วยเครื่องทำมือไม่ใช้ปลั๊กไฟใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ครับและในที่สุดเมียผมก็หายงอนหายโกรธแล้วนะครับ
ค่ะที่หายโกรธเนี่ยเพราะว่าที่นี่หรอกเพราะว่าที่นี่นะคะบรรยากาศดีนะคะร้านสวยแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยนะคะที่สำคัญเนี่ยที่ถ่ายรูปคือแบบเยอะมากรับรองว่าถูกใจบรรดาสาวๆแน่นอนค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากไว้หนึ่งคำนะครับ Happy Wife Happy Life ครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใน EP หน้าค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย